ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับ มาร่วมกิจกรรมกับทาง ชุมชนคำหว้าสามัคคีบ้านกุดว่าหมู่ที่หนึ่งนะครับ ทางธนาคารขยะชุมชนคำหว้าสามัคคีได้เปิดทำการ ที่บริเวณอาคาร เอส เอ็ม แอล บ้านกุดว่าหมู่ที่หนึ่งนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้อง ชาวบ้านกุดว่า หมู่ที่หนึ่งชุมชนคำหว้าสามัคคีนะครับ นำขยะที่ได้มีการคัดแยกไว้แล้ว มาร่วมกิจกรรมกับทาง ธนาคารขยะชุมชน
สวัสดีค่ะดิฉันวาสนาสุทิพย์ค่ะมื้อนี้ คณะกรรมการธนาคารขยะชุมชนคำหว้าสามัคคีเปิดทำการ เพิ่นรับซื้อขยะจากพี่น้องที่คัดแยกจากครัวเรือนแล้วเนาะ ก็เลยได้ เชิญชวนพี่น้องชุมชนคำหว้าสามัคคี และก็ชุมชนอื่นๆ เพื่อได้นำขยะไปขายกับคณะกรรมการของแต่ละชุมชนนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ